ครับผม สวัสดีครับผม วันนี้วันที่ 1 ครับผม เดือนตุลาคมครับผม 2568 ครับผม วันนี้จะมารีวิวกรงนกกระทาครับผม กรงนกกระทาใบนี้ขนาด 11 นิ้วครับผม นะครับ เป็นงานถักหวายแท้ครับผม ถักหวายแท้ขอบหวายแท้ครับผม จะมีกันน็อกให้ครับผม นี่กันน็อกครับ เป็นงานกรงมีขานะครับผม ห่วงลอดกินข้าวครับผม งานถักหวายแท้ ชุดหัวจะเป็นชุดงานไม้ประดู่ครับผม นี่ครับ นี่ก็ไม้ประดู่ครับผม ตกแต่งไม้ประดู่ครับ นี่ครับ จะมีสลักให้ครับ อันนี้ก็ไม้ประดู่เหมือนกันครับผม ชุดหัวชุดนี้จะเป็นหัวชุดใหญ่ครับผม เป็นงานหัวชุดใหญ่ แป้นตัวนี้ 6 นิ้วครับผม ชุดหัวตัวนี้ 3 นิ้วครับผม ตะขอเลสแท้ครับผม งานหวายแท้ครับ มีกันน็อกให้ครับผม รูปทรงก็จะประมาณนี้ครับผม